พระธาตุหินกิ่วค่ะ
นี่อะไรบอกสิถ้าเกิดใครได้เอามา
เนี่ยค่ะพระธาตุหินกิ่ว
เงินไง เดี๋ยวให้พี่ฟังเลยสิ ทำไมเอาน้องเอวี่สิร้องไปไง ใครวะ
ไงกิ่วไหมกิ่วนะ ดูนะ เขาตั้งได้ยังไงเนี่ยเล็กๆน่ะ
เทียบครอบครัว6 คน
ขึ้นบันไดไม่รู้กี่ร้อยขั้น
ครอบครัวที่อยากไป
กี่ร้อยขั้นน่ะมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้สูงมากเด้อ
ก็เหมือนได้แบบไปก็จะไปแล้ว
ถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งมันก็จะแห้งๆอันนี้มันเริ่มมีฝนแล้วมันก็เริ่มเขียวๆนะ มันก็เริ่มเขียวๆเด้อ
หน้าสองคนอ่ะ
ดีมาก
เออแปลกเอามาไม่โดนหรอ ไม่
อ๋อข้างบนเป็นเทวดา
ใช่ครับ
ดูแล
ใช่ครับ
โอ้สาธุสาธุ สาธุ ข้างบนเป็นเทวดานั่งอยู่นะ
ใช่ขอพรให้ยูทูบเบอร์กับ เจ๊ เจ้าขอมีความสุขเจ๊ไม่ไหวแล้ว
แปลกตั้งอยู่ได้ไงเหมือนพระธาตุอินแขวนเลยอ่ะ
ก็เป็นเจ้าหญิงเลือดหวาน
เนี่ยตั้งอยู่ได้ไงเนาะ แปลกอยู่ โอเคเนาะเดี๋ยวจบแค่นี้เด้อ
มาขิงตอบแล้วคือแบบ
เจอกันใหม่นะคะเจอกันใหม่นะ
ไม่ธรรมดา